ได้รับประสบการณ์ใหม่ได้รู้สึกดีมาก แล้วก็ได้ได้ลิ้มลองอะไรที่มันใหม่ ๆ แล้วก็เส้นทางที่พาไปก็ค่อนข้างตอบโจทย์
ได้การขับขี่รถแต่ละรุ่นนะครับ รู้สึกประทับใจนะครับว่าชอบในรถเบนซ์อยู่แล้ว ว่าช่วงล่างดีแน่นอน แล้วก็เรื่องสมรรถนะทุกอย่างดีดีหมดเลยครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครบครันเลยครับครับ ก็ประทับใจทุก ๆ อย่างในในในรถเบนซ์อยู่แล้วครับ ส่วนตัวก็ใช้รถเบนซ์อยู่แล้วครับล่าสุด test test drive G-Class ไปเอ่อต้องบอกว่าคันนี้สุดสุดจริง ๆ ครับสุดจริงเลย ทั้งด้วยรูปลักษณ์ก็สวยงาม แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างดีหมดเลยครับ
เรื่องความประทับใจนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าประทับใจมากถึงมากที่สุดถ้าให้คะแนนนะครับเพราะว่ามันทำให้ลูกค้าได้ลองรถทุกรุ่น อันดับแรกลูกค้าได้ลองรถทุกรุ่นสอง ได้ลองสมรรถนะของรถแล้วผมตอบได้เลยว่าถ้าใครคิดจะซื้อรถนะครับ แบรนด์เบนซ์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกลำดับต้นๆเลยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับออโตโพลิสเป็นตัวเลือกแรกของ dealer เลยครับเพราะว่าผมก็ซื้อรถที่นี่แล้วก็บริการดีมากให้ความจริงกับลูกค้าเพราะว่ารถจะดีไม่ดีบางทีลูกค้าไม่ได้รู้ทั้งหมดแต่การนำเสนอข้อมูลต่างๆอย่างครบถ้วนนะครับ ทำให้ลูกค้ามั่นใจแล้วซื้อแล้วไม่ผิดหวัง และผมก็จะ มีไปต่อกับทางค่ายนี้อีกแน่นอน
สนุกมากค่ะ แล้วก็อ้อมรู้สึกว่าประทับใจ เพราะว่าอ้อมได้ลองทดลองขับรถแบบอ่ะเกือบทุกรุ่นเลยอ่ะแล้วก็ทั้งรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็รถ เอส ยู วี อ่ะโดยส่วนตัวอ้อมก็ชอบรถ จี แอล ซี อ่าเพราะว่ารู้สึกว่ากำลังเหมาะกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการขับขี่อะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้ที่ประทับใจโดยรวมทั้งหมดก็คือ เรียกได้ว่าชอบหมดเลยทุกที่ทุกจุดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอ่าเส้นทางที่พาไปเราก็จะเจอทั้งแบบ อ่าบนเขาด้วยแล้วก็ทางทางอ่าลาดแล้วก็ทางแต่ละทางก็จะแบบทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะแต่ละจุดแต่ละที่ที่เราไปอ่ะรถเราอ่ะสามารถแบบประคับประคองแล้วก็ไปได้แบบดีเยี่ยมมากค่ะชอบ
กิจกรรมที่จัดนะครับ ก็รู้สึกประทับใจนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับที่เชิญพวกเรามา
กิจกรรมครั้งนี้ก็ อยากฝากให้ให้ให้มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกเรื่อยๆ แล้วก็หวังว่าจะได้รับเชิญแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ต่อไป เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตอบตอบโจทย์ในเรื่องของการตัดสินใจในอนาคตที่เราเลือกซื้อรถอีกคันหนึ่งก็อาจจะ ได้มาเลือกที่เบนซ์ออโตโพลิสแน่นอน
แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณมากนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับลูกค้าอย่างพวกเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้ามีอีกก็เดี๋ยวจะมาอีกนะคะ